ไปต่อกันที่หนึ่งเหตุการณ์สลดนะครับหลังจากมีช้างตัวหนึ่งถูกกระแสไฟฟ้าช็อตนะครับก็ส่งผลให้มันตายคาที่เลยระหว่างที่กำลังข้ามเกาะกลางถนนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกส่วนตัวควานช้างที่นั่งมากับช้างนะครับก็ตกมาจากช้างเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังไม่มีรายงานนะครับอาการเบื้องต้นเนี่ยก็คือบาดเจ็บนะครับโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับช่วงเย็นที่บริเวณสี่แยกศิลาทองบริเวณเกาะกลางถนนเขตเทศบาลเมืองนครนายกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็รับแจ้งนะครับมีเหตุช้างถูกกระแสไฟฟ้าช็อตก็มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการตัดไฟที่รั่วลงสู่พื้นซึ่งก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าสายไฟที่ถูกพ่วงลงมาจากเสาไฟด้านบนนั้นเป็นของหน่วยงานใดนะครับโดยนายสัตวแพทย์กฤษดาบำรุงกิจซึ่งได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือช้างที่ถูกไฟฟ้าช็อตนะครับก็บอกว่าเมื่อตอนที่มาถึงที่เกิดเหตุนะครับคือไปเห็นเนี่ยช้างก็อยู่ในสภาพนอนตะแคงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนตัวได้แล้วคือตอนนั้นก็คิดว่าจุดเกิดเหตุยังมีกระแสไฟฟ้าอยู่นะครับก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปที่ตัวช้างได้แต่หลังจากที่เจ้าที่เขาเข้ามาทำการตัดไฟก็เข้าไปตรวจชีพจรช้างปรากฏว่าไม่พบชีพจรแล้วนะครับก็คือช้างนั้นตายแล้วโดยทางนายบุญกันเขตแวงคงนายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายกก็บอกนะครับว่าเดี๋ยวคงต้องไปขอดูเอกสารการเคลื่อนย้ายสัตว์ว่าถูกต้องตามกฎหมายด้วยหรือเปล่านะครับหากไม่มีเอกสารก็จะถือว่ามีความผิดฐานเคลื่อนย้ายสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตโดยเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนก็จะไปตรวจสอบและจากนี้เองก็ต้องมีการชันสูตรซากช้างถึงสาเหตุการตายก่อนจากนั้นนะครับก็จะมอบผลคดีให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากการสอบถามคนดูแลช้างหรือว่าควานช้างนะครับก็ทราบว่าช้างตัวที่ถูกไฟฟ้าช็อตตัวนี้ชื่อว่าเพิ่มพูนเป็นช้างเพศผู้อายุ7ปีและเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่ายังมีช้างอีกหนึ่งตัวเอาไปพักไว้อีกหนึ่งที่นะครับอันนั้นชื่อว่านำโชคโดยเจ้าของเนี่ยก็นำช้างมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็ตะเวนไปแล้ว3ที่ด้วยกันนะครับตอนนี้ตอนที่เกิดเหตุเตรียมที่จะเดินทางกลับที่อยุธยาและก็จังหวัดนครนายกก็มาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับขณะที่กำลังจะนำช้างกลับที่พักพอมาถึงเกาะกลางถนนคือเขาบอกว่าห่างจากเสาไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะครับขณะที่ช้างกำลังข้ามเกาะกลางถนนก็เกิดไฟดูดจนกระเด็นตกลงมาครับ
ตอนแรก
ร้อง
มาช้างมานะ
โอ้ โอ้ขึ้นเลย
แล้วเขาเดินเฉียงมาอย่างเงี้ย
ดึงยังไงก็ไม่ออก
จะรอรถมารับ
มันก็ลอกปีนเอาไป
ก็คือว่าช้างมันหายจากตรงนู้นแล้วมันก็โดนดูดไป
ไฟมัน
หาเสา
ดึงตัวช้างเข้าไป
เข้าเสาไปเลยก็ดึงก็เข้ามาดึงก็ถูกดูดเหมือนกัน
แต่มันก็เอาออกไม่ได้กันนะก็เดินเฉียงจากบ้านหลังสีเขียวมา
แล้วนี่ช้างเราจะเอาช้างไปไหนพี่
จะไป
แต่ทีนี้ไอ้ตัว
พักอยู่ที่ไหนกัน
รถเขาบอกว่าตัวไฟมันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่เข้าใจ
พี่มานี่นานยังอ่ะมาได้กี่วันละเพิ่งมาวันนี้เองเหรอมาจากที่ไหนอ่ะ
เพิ่งมาครับ ครับ มาจากนู่นนะครับสุรินทร์ครับ
สุรินทร์
ค่ะก็แสดงความเสียใจกับทางควานแล้วก็ผู้ดูแลช้างด้วยนะคะแต่ว่าจากกรณีนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าสายไฟเนี่ยมันรั่วลงสู่พื้นดินนะคะก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบกันด้วยเพราะว่าขนาดช้างยังตายแล้วถ้าเป็นคนที่บังเอิญผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็อาจจะถึงแก่เสียชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ